สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อดวงชะตาถึงเวลารวยนะคะ ก็หลายๆท่านคงอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะร่ำรวยสักที เมื่อไหร่เราจะมีเงินมีทองเหมือนกับเขาสักทีอะนะคะ ก็เขาก็มีกฎเกณฑ์นะคะทางโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ ในการดูว่าช่วงเวลาไหนที่เราจะร่ำรวย แล้วก็มีเงินมีทองเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของแต่ละคนนะคะ ทีนี้การพยากรณ์ช่วงเวลาร่ำรวยเนี่ยเขาดูจากตรงไหนเนี่ยเขายึดหลักเกณฑ์อะไร เขาให้ยึดหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะตามกฎเกณฑ์ของดวงอุดมเกณฑ์นั่นเองนะคะ ดวงอุดมเกณฑ์ก็เหมือนที่เราเคยทราบกัน คนที่ศึกษาโหราศาสตร์มาเนี่ยนะคะก็คงพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ เมื่อเราทราบแล้วเนี่ยนะคะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบเนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่าให้ท่านดูก่อนว่าเราลัคนาราศีอะไร เสร็จแล้วพอเราทราบลัคนาราศีเราเสร็จเราก็ต้องไปดูว่าราศีที่ลัคนาเราอยู่เนี่ย มันอยู่ในราศีประเภทอะไร มันก็จะมีอยู่สี่ประเภทก็คือ อ่ามีปัสสาวะเกณฑ์นะคะราศีประเภทปัสสาวะเกณฑ์ ราศีประเภทนระเนี่ยก็คือนาระเกณฑ์เนี่ยนะคะราศีประเภทอัมพุอัมพุเกณฑ์และก็ราศีประเภทกีตะนะคะกีตะเกณฑ์นั่นเอง พอเรารู้ว่าเราอยู่ในราศีประเภทอะไรแล้ว ก็ ต้องไปไปดูอีกนะคะว่า กฎเกณฑ์อุดมเกณฑ์ของราศีประเภทนั้นน่ะ มันคืออะไร นะคะคือดาวอะไรแล้วโคจรมาอยู่ในเรือนไหนถึงจะเข้าตามกฎเกณฑ์นั้น เมื่อ ถึงเวลาที่ดาวโคจรตามกฎเกณฑ์ตามราศีประเภทนั้น ก็เป็นช่วงเวลาเราร่ำรวยนั่นเองเริ่มต้นนะคะที่ราศีปัสสาวะเกณฑ์นะคะ คนที่มีลัคนา อยู่ใน ราศีปัสสาวะเกณฑ์ก็คือ ราศีเมษราศีพฤษและก็ราศีสิงห์นะคะราศีเมษราศีพฤษและราศีสิงห์ สามราศีนี้เนี่ยนะคะ เขาให้ดูดาว อาทิตย์ดาวจันทร์ ดาวอังคารและดาวศุกร์ สี่ดวงนะคะคือหนึ่ง สอง สาม หก อาทิตย์ จันทร์อังคารและก็ดาวศุกร์เนี่ยนะคะสี่ดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่งก็ได้นะคะหรือหลายดวงจะสองดวงสามดวงหรือสี่ดวงเลยก็ได้ถ้าโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนอริ เรือนกัมมะก็คืออยู่ในเรือนที่หกแล้วก็ที่สิบแก่ลัคนา ก็เข้ากฎเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เมื่อเข้ากฎเกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะร่ำรวยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ให้จดจำไว้นะคะ ถ้าเราอยู่ในลัคนาราศีเมษ ราศีพฤษและราศีสิงห์เนี่ย เราก็ดูดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ สี่ดวงเนี่ย ถ้าโคจรเข้าไปอยู่ใน เรือนอริ หรือว่าเรือนกัมมะของเราก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะหาเงินหาทองได้ดีนะคะ อันนี้กฎเกณฑ์แล้วนะคะของปัสสาวะเกณฑ์ กฎเกณฑ์ของราศีต่อไปคือราศีนรเกณฑ์นะคะ คนที่ มีลัคนาอยู่ในราศีนระก็คือราศีเมถุน ราศีกัน ราศีตุล ราศีธนู ราศีกุม มีห้าราศีนะคะ เมถุน กัน ตุล ธนู กุม ห้าราศีนี้ถ้ามีดาว สี่ ห้า หก เจ็ด หรือเรียกว่าดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ สี่ดวงนี้ ดวงใดดวงหนึ่งก็ดี หรือหลายดวงก็ดี จะเป็นสองดวง สามดวง หรือสี่ดวงนี้เลยเนี่ยนะคะ โคจรเข้ามา ในเรือนที่หนึ่ง ที่สาม ที่สี่ ที่เจ็ด ที่สิบเอ็ด หรือเรียกว่าเรือนที่ หนึ่งก็คือทับลัคนา เรือนที่สามคือเรือนสหัชชะ เรือนที่สี่คือเรือนพันธุ เรือนที่เจ็ดคือเรือนปัตตนิ และเรือนที่สิบเอ็ดคือเรือนลาภะเนี่ยนะคะ ถ้าเข้ามาอยู่ในห้าเรือนนี้ แก่ลัคนาไม่ว่าจะช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงนั้น เข้าตามกฎเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์ก็เป็นช่วงเวลาที่จะร่ำรวยนั่นเองนะคะ อันนี้คือราศีประเภทนระเกณฑ์นะคะ ต่อไปนะคะ ราศีประเภทอัมพุนะคะ อัมพุนี้ ก็จะมีอยู่สามราศีคือ ราศีกรกฎ ราศีมังกร และก็ราศีมีนนะคะ สามราศีนี้ ถ้ามีดาวอังคารนะคะ มีดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และดาวราหู ก็จะมีดาวสามดวง เออ สี่ดวงนี้นะคะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหู สี่ดวงนี้จำไว้ก็คือ สาม ห้า เจ็ด แปด นะ สาม ห้า เจ็ด แปด นี้ดวงใดดวงหนึ่ง หรือจะมาพร้อมๆกันเลย หรือ สองดวงก็พอ หรือว่าสามดวงก็ ก็พอเนี่ย โคจรเข้ามาในเรือนพันธุ เรือนปุตตะ เรือนสุภะ ก็คือเรือนที่สี่ ที่ห้า ที่เก้า แก่ลัคนา ก็เข้ากฎเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะร่ำรวยนั่นเองอ่ะตอนนี้ก็ให้ดูกันนะคะว่าใครราศีไหนและเป็นอย่างไรนะคะใครอยู่ราศีอะไรแล้วเป็นอย่างไรนะคะคือเราต้องจำว่าราศีของเราเนี่ยอุดมเกณฑ์ของเราอ่ะคืออะไรดาวอะไรที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนไหนถึงจะเข้าข่ายของเข้ากฎเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะแล้วก็จำไว้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะร่ำรวยนั่นเองนะคะส่วนราศีสุดท้าย ราศีสุดท้ายก็คือราศีพิจิกเนี่ยนะคะเขาจัดว่าเป็นกีตะเกณฑ์กีตะเกณฑ์เนี่ยนะคะ ก็ จะส่งผล ให้ร่ำรวยได้ ถ้าเป็นตามกฎของอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ของกิตตเกณฑ์นี่คือดาวอังคารกับดาวราหูนั่นเองนะคะเมื่อดาวอังคารดาวราหูเนี่ย ดวงใดดวงหนึ่งก็ดีหรือทั้งสองดวงเลยก็ได้โคจร เข้ามาในเรือนสหัชชะเรือนปัตตนิ เรือนสุภะและก็เรือนวินาศนะคะเข้ามาสู่ในเรือนที่สามที่เจ็ดที่เก้าที่สิบสองแก่ลัคนาช่วงเวลาใดก็ตามนะคะเรียกว่าดาวนั้นโคจรมาได้อุดมเกณฑ์เป็นช่วงเวลาที่จะมีเงินมีทอง จะบังเกิดความร่ำรวยนั่นเองนะคะอันนี้ก็จดจำไว้นะคะ ตอนนี้หลายคนคงจะมองเห็นภาพดวงของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเราทราบว่าดวงเราลัคนาเราอยู่ราศีอะไร เราอยู่ในราศีประเภทอะไร เสร็จแล้วดาวอะไรที่โคจรถึงจะเข้ากฎเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์ของราศีประเภทนั้น อ่าและเข้ามาอยู่ในเรือนนั้นหรือยังถ้าเข้ามาก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะร่ำรวยนั่นเอง ถ้ายังไม่มาก็รอคอยได้นะคะสำหรับคนที่มาฟังช่องนี้ แน่นอนเลยนะคะคิดว่าต้องมีพื้นฐาน ทางโหราศาสตร์อยู่แล้วถือว่าเก่งแล้วนะคะเก่งพอสมควรนะคะดูดวงตัวเองได้แล้วนะคะแต่อาจจะไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็เอ่อยังไงก็ขอบอกว่าเอ่อบางทีก็ขออภัยนะคะที่ไม่ได้ตอบหลายคอมเมนต์นะคะถ้าในลักษณะที่ ดูดวงมากเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการตอบเยอะแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์เยอะเกินนะคะก็ไม่สามารถจะตอบได้หรืออาจจะต้องตอบยาวๆนะคะยาวเกินไปก็ไม่ไหวนะคะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดวงชะตาถึงเวลารวยก็ ถือถือว่าก็ให้ความรู้แก่ทุกท่านแล้วนะคะพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็หลายท่านก็คงเอาไปจดจำไว้แล้วก็จดไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะวิเคราะห์ดวงชะตาของคนใกล้ชิดได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะแคล้วคลาดจาก โรคระบาดต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ดูแลรักษาตัวเองดีๆ มีสติในการดำรงชีวิต อย่าเครียดมากเกินไป หมั่นเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะ และทุกท่านก็จะมีความสุขอะค่ะ จิตเป็นสุขก็กายก็จะเป็นสุขด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ชื่นชอบอาวิชาโหราศาสตร์ก็ติดตามช่องนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ